สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่ตั๊กกี้มาพร้อมกับเด็กๆนะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงโดเรมีในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมยังคะ พร้อม อ่าเอาเลยนะ โด วะ โดนัทสึโนโด เร วะ เรมอนโนเร มิ วะ มินนะโนมิ ฟา วะ ไฟโตโนฟา โซ วะ อาโออิโซรา ลา วะ ลัปปะโนลา ที วะ ชิอาวะเซโย ซาอุตะอิมะโช โด วะ โดนัตสึโนโด เร วะ เรมอนโนเร มิ วะ มินะโนมิ ฟา วะ ไฟโตโนฟา โซ วะ อาโออิโซรา ลา วะ ลัปปะโนลา ชิ วะ ชิอาวะเซโย ซาอุตะอิมะโช โดเรมีฟาโซลาทีโดโซโด เย้
อย่าไปหาที่อื่น
<laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาอธิบายความหมายกันอีกทีหนึ่งไปค่ะ วันนี้เราร้องเพลงโดเรมีเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นกันไปนะคะสำหรับความหมายเนี่ยก็คือนี่เป็นชื่อของตัวโน้ตเนาะตัวโน้ตก็จะมีโดเรมีฟาโซลาทีแล้วก็โด ที่เป็นโดเสียงสูงนะคะ เเริ่มจากตัวโดก่อนโดเราร้องว่าโดวะโดนัตสึโนโดโดนัตสึก็คือโดนัทในภาษาญี่ปุ่นนะคะออกเสียงว่าโดนัตสึก็คือตัวโดต่อจากโดก็คือเรวะเรมอนโนเร เลมอนเลมาจากเลมอนเลมอนก็คือมะนาวลูกใหญ่ๆสีเหลืองลูกใหญ่ๆนะคะเรียกเลมอนต่อจากเลก็คือมิวะมินาโนมิมินนะมินนะที่แปลว่าทุกคนนะคะมินนะโนมิ
พ่อระวังตกหลังคา
<laughs> ใช่ค่ะต่อไปต่อจากมีก็คือ
มันจะตกน้ำแล้วนะระวัง
ฟา ฟา
พ่อระวังนะมันจะตก
วะไฟโตโนฟา ฟาวะไฟโตโนฟาไฟโตไฟโตแปลว่าสู้ๆนะสู้ๆนะไฟโต ต่อจากฟาก็คือโซโซวะอาโออิโซนา โซระโซระแปลว่าท้องฟ้าใช่ไหมคะที่เราเคยเรียนกันไปตอนแรกๆแล้วล่ะ อาโอยคือสีฟ้าลูกอาโออิโซดาก็คือท้องฟ้าสีฟ้านะคะต่อจากโซก็คือลาวะลัปปะโนดา ลัปปะลัปปะเป็นเครื่องดนตรีก็คือแตร ตืดตืดตืดอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันเรียกว่าลัปปะในภาษาญี่ปุ่นนะก็คือตัวลา ต่อจากลาวะลาปาโนลาแล้วก็จริงๆถัดไปต้องเป็นตัว T โดเรมีฟาโซลาที T เนี่ยนะแต่ว่าในภาษาญี่ปุ่นน่ะจริงๆเหมือนเขาออกเสียง T ไม่ได้ไม่มีเสียง T ในภาษาญี่ปุ่นน่ะบางทีเขาก็เลยออก T หรือไม่ก็ชีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีทั้ง T ทั้งชีทีเนี้ยพอมันใกล้กับเสียงชิอ่ะก็จะเหมือนกับคำว่าเชียวาเซเชียวาเซที่แปลว่ามีความสุขมีความสุขก็เลยเป็นชีวาชิอาวาเซโยอุไตมาโชแปลว่ามาร้องเพลงกันเถอะซาอุตาอิมาโชอุไตมาโชเนะมาร้องเพลงกันนะอ่ะทีนี้เรากลับมาที่โอโอโอเอาทวนสุดท้ายแล้วนะจะจบแล้วนะ
อืมอืมอืม
เอาร้องพร้อมกันนะพร้อมไหมร้องพร้อมกันโอเคไหม
โอเค
โอเคอ้าว
อืม
โดวะโดนัตสึโนโดเลวะเลมอนโนเลมีวะมินนาโนมิฟาวะไฟโตโนฟาโซวะอาโออิโซรา
แม่แมวอ้วนหมา
ลาวะลาปาโนลา
ตื่นแล้ว หมาตื่นออกมาเจ้า
ชิวะชิอาวาเซโย
หมาตื่นแล้ว
ซา อุตาอิมาโชโอโอโดวะโดนัตสึโนโดเลวะเลมอนโนเล
อืมอืม
มีวะมินาโนมิ
นั่นจะ นั่นต้องกอง
ฟาวะไฟโตโนฟา
นั่นนั่นนั่นกอง
โซ วะอาโออิโซรา
กอง มันจะ
ลาวะลาปาโนลา
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ชิวะชิอาวาเซโย
นะ
ซาอุตาอิมาโชโดเรมีฟาโซลาทีโดโซโดบายบายเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
แม่คันไหม